ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร 02 700 8000
สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 26 เมษายน 2563 โดยใช้บุบครั่ง chelsea นะฮะ เรามาดูข่าว chelsea กันดีกว่านะครับผมวันนี้มีข่าว chelsea อะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับวันนี้ ไม่ใช่ chelsea ทีมดังผู้ดีผงาดเต็งคว้าคูตินโญ่ซอเวลโดนโฮ โดยงานนี้นะผมอาจจะมีคดีพลิกอีกครั้งนะฮะเมื่อทีมดังของพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวกลายเป็นตัวเต็งจะได้ตัวฟิลิเป้คูตินโญ่มิดฟิลด์ของบาร์เซโลนาไปร่วมทีมไม่ใช่แค่ chelsea แต่อย่างใด โดยสำนักงานข่าวต่างประเทศรายงานมาว่าท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันนะฮะสโมสรแกร่งแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลายเป็นทีมเต็งที่ได้ตัวฟิลิเป้คูตินโญ่กองกลางทีมชาติบราซิลของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนามาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยคูตินโญ่วัย 27 ปีคนนี้นะฮะย้ายมาจากทีม Liverpool มาอยู่กับบาร์เซโลนาเมื่อปี 2018 ด้วยค่าตัวประมาณ 112 ล้านปอนด์แต่โชว์ฟอร์มไม่ออกนะฮะก่อนถูกจะปล่อยให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะผมยืมตัวไปใช้งานในฤดูกาลนี้แต่เสือใต้ไม่มีแววที่จะซื้อขาดซะแล้วนะฮะส่งผลให้คูตินโญ่นั้นตกเป็นข่าวเกี่ยวโยงว่าอาจจะย้ายกลับมาค้าแข้งในอังกฤษกันอีกครั้งโดยมี chelsea เป็นทีมเต็งที่ได้มาร่วมทีมนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะครับรายงานข่าวล่าสุดสปอร์ตนะฮะสื่อดังของสเปนระบุว่าเอฟเวอร์ตันภายใต้การคุมทีมของคาร์โล อันเชลอตติกลายเป็นทีมที่มาแรงที่สุดที่ได้คูตินโญ่คนนี้ไปร่วมทัพด้วยข้อเสนอยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดแถมดีลนี้ถ้าเกิดขึ้นจริงนะฮะก็น่าจะส่งผลกระทบนะครับผมความสัมพันธ์ระหว่างคูตินโญ่กับแฟนบอล Liverpool ให้หนักขึ้นไปอีกเพราะถือว่าเป็นการซบโอริโดยตรงของหงแดง Liverpool นั่นเอง เป็นว่างานนี้นะผมคูตินโญ่คนนี้ฮะดูมีแนวโน้มว่าเขานั้น ผมดูแล้วว่าอาจจะย้ายมา chelsea ก็เป็นได้ครับแต่ไม่แน่นะผมก็มีอีกทีมหนึ่งเหมือนกันนะฮะที่ชื่อว่าเอฟเวอร์ตันนะผมทีมนี้ก็สนใจคูตินโญ่เช่นกันนะจ๊ะต้องรอดูว่าเขาจะย้ายไปที่ไหนนะฮะต้องรอรุ้นกัน เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ แมนยู chelsea ผงะอาจโดนทีมร่วมลีกปาดคว้าซานโช งานนี้ Manchester United กับ chelsea นับสอแววไม่สมหวังทั้งคู่ซะแล้วนะฮะเรามีข่าวทีมคู่แข่งร่วมลีกอาจจะปาดตัวคว้าเจดอนซันโชไปร่วมทัพก็เป็นได้ โดยสำนักงานข่าวต่างประเทศรายงานมาว่านะครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจใช้เงื่อนไขที่ทำเอาไว้กับเสือเหลืองนะฮะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในการพิจารณาคว้าตัวเจดอนซันโชไปทีมชาติอังกฤษขับซูนสู่ถิ่นเอชอาร์สเตเดียมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยซันโชวัย 20 ปีคนนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะ โดยซัดไปแล้วทั้งหมด 17 ประตูกับอีก 19 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 35 นัด รวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ ส่งผลให้มีข่าวนะฮะเชื่อมโยงกับสโมสรยักษ์ใหญ่อย่าง chelsea และก็ Manchester United ที่กำลังเตรียมยื่นข้อเสนอ 100 ล้านปอนด์นะฮะเพื่อคว้าตัวเขาไปเสริมทัพ อย่างไรก็ตามนะผมรายงานข่าวล่าสุดนะฮะจากสื่อจอมแฉของอังกฤษระบุว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นอาจจะเป็นม้ามืดที่จะได้ซันโชคนนี้กลับไปร่วมทีมกันอีกครั้งเพราะได้ทำข้อตกลงเอาไว้ตอนที่ปล่อยซันโชนะฮะให้กับดอร์ทมุนด์เมื่อ3ปีที่แล้วโดยแมนซิตี้ได้รับการแจ้งข้อมูลทันทีถ้ามีทีมอื่นในอังกฤษติดต่อมาซึ่งทำให้พวกเขามีความได้เปรียบในการที่จะยื่นข้อเสนอที่ดีกว่าในการดึงซันโชคนนี้มาร่วมทีมกันอีกครั้งนะฮะเป็นแต่ว่างานนี้เจดอนซันโชนะฮะอาจจะมีแฮลก็ได้นะผมที่จะย้ายมายังพรีเมียร์ลีกนะฮะต้องรอดูกันต่อไปทีมที่ว่านั้นคือทีมอะไรกันแน่นะครับเรารอลุ้นกันดีกว่านะฮะเรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เห็นภาพชัดเลยโอดอยเชื่อแลมพาร์ดจะเป็นตำนานกุนซือของ chelsea โดยคารามฮัสซันโอดอยนะครับผมแข้งวันคิชจาก chelsea เชื่อสุดใจเลยว่าแฟรงค์แลมพาร์ดนะผู้จัดการทีมคนปัจจุบันของเขาเนี่ยจะประสบความสำเร็จและสร้างตำนานบทใหม่ให้กับสโมสรแห่งนี้ได้อย่างแน่นอน โดยจนถึงตอนนี้นะผมก็ยังคงเชื่อตลอดเลยว่าผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมเนี่ยเมื่อวัดจากแนวทางที่เขาใช้ทำงานสไตล์การเล่นและการนำนักเตะลงแข่งขันในแต่ละนัดนั้นเขานั้นอยากเห็นพวกเราเค้นฟอร์มออกมาให้ได้สูงสุดในทุกๆเกมการแข่งขันแต่ก็ไม่ใช่ว่าพูดปากเปล่านะฮะเพราะแสดงให้ดูด้วยทุกครั้งนะครับว่าเราต้องทำยังไง การที่ดาวรุ่งอย่างผมนั้นได้รู้จักและก็สนิทสนมกับผู้เล่นระดับตำนานสโมสรแบบนี้อย่างแฟรงค์แลมพาร์ดเป็นเรื่องพิเศษสุดๆเลยนะเพราะไม่ว่าจะอดีตนักเตะนะฮะจะมีโอกาสกลับมาทำงานเพื่อสโมสรแบบนี้ทุกคนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับเขาทำให้ลูกทีมนั้นอยากฝึกซ้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกๆวันเพื่อพัฒนาตนเองสำคัญก็คือแลมพาร์ดนั้นรู้ดีซะด้วยว่าจะทำยังไงพวกเราถึงจะเก่งขึ้นเชื่อเถอะว่าเขาจะประสบความสำเร็จสร้างตำนานผู้จัดการทีมระดับท็อปของ chelsea ได้อย่างแน่นอนครับเป็นว่างานนี้คารามัสซันโอดอยก็เชียร์ผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดอย่างสุดๆความสามารถเลยนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมว่าผู้จัดการแฟรงค์นั้นจะสามารถเรียกศักยภาพนักเตะของเรานั้นออกมาได้ไหมนะครับผมต้องรอติดตามชมก็แล้วกันนะฮะ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ chelsea แถลงยืนยันไม่หักค่าเหนื่อยนักเตะมุ่งมั่นช่วยเหลือสังคมฝ่าวิกฤตโดย chelsea แถลงการยืนยันนะครับไม่หักค่าเหนื่อยนักเตะแน่นอนมุ่งมั่นช่วยเหลือสังคมที่ฝ่าวิกฤตกันช่วงนี้แม้ว่า chelsea จะแถลงผ่านเว็บไซต์ทางสโมสรนะผมเมื่อวานนี้นะฮะว่าสโมสรจะไม่หักเงินค่าเหนื่อยนักกีฬาทุกคนและจะมุ่งมั่นให้การให้ความช่วยเหลือสังคมในช่วงวิกฤตการณ์โรคระบาดในขณะนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ โดยก่อนหน้านี้นักเตะพรีเมียร์ลีกตกเป็นเป้ากดดันจากสังคมให้ช่วยลดค่าเหนื่อยเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของสโมสรและในส่วนของ chelsea นั้นก็มีรายงานมาว่านักเตะต่างลงมติว่าจะลดค่าเหนื่อยตัวเอง 10% ลง 4 เดือนประมาณนี้นะฮะ อย่างไรก็ตามแถลงการระบุว่านะครับผมหลังจากหารือกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอร์ดบริหารก็ได้แจ้งกับนักเตะมาว่าจะไม่มีการหักเงินเดือนสโมสรขอบคุณที่ทุกคนให้ความช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆในสังคมมาโดยตลอดและขอให้ทุกคนนั้นมุ่งมั่นในการช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ต่อไปพร้อมกันนี้นะฮะ chelsea ยังยืนยันมาว่าจะจ่ายค่าตอบแทนทุกคนในทีมตั้งแต่ระดับนักเตะจนถึงเจ้าหน้าที่เต็ม 100% ทั้งหมดเลย นี่นะฮะก็เป็นคำพูดของทางอับราโมวิชนะผมเขาบอกว่าเขาจะไม่หักเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับผมและจะตอบแทนช่วยเหลือสมาคมและสังคมต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับโอ้โหนะฮะเป็นทางประธานสโมสรที่น้ำใจดีงามและก็ประเสริฐศรีจริงๆครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ยอนนอ CS Confirm 1 กรกฎาคมนี้ย้ายซบสิงห์บลูตามสัญญาอย่างแน่นอน โดยฮาคิมซีเยกนะครับผมกองกลางดาวรุกพรสวรรค์สูงจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมยืนยันหนักเลยแน่นเลยว่าเขาจะย้ายไปเป็นผู้เล่นใหม่ของ chelsea ในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ตามที่ได้เซ็นสัญญาล่วงหน้าเอาไว้แน่นอนอยู่แล้ว โดยถึงแม้ว่าตอนนี้ทั่วโลกจะวุ่นวายเพราะวิกฤตการณ์ไวรัสโคโรนานะฮะจนอาจส่งผลกระทบต่อการซื้อขายย้ายทีมในตลาดลูกหนังอีกด้วยแต่ผมไม่ได้เป็นกังวลอะไรมากมายนัก ด้วยความที่สัญญาระหว่าง2สโมสรได้ลุล่วงไปเป็นที่เรียบร้อยผมจดปากกามอบลายเซ็นให้กับ chelsea ด้วยมือของตนเองนะฮะฉะนั้นมันย่อมมีผลทางกฎหมายและจะเป็นผู้เล่นใหม่ของพวกเขาในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเราต้องดูสถานการณ์ของแต่ละประเทศด้วยว่ามีมาตรการการปิดเมืองเพื่อรับมือกับการระบาดของไวรัสอย่างไรเพราะปัจจุบันนั้นเรายังคงต้องกักตัวอยู่ที่บ้านไปก่อนนะฮะและมันเป็นเรื่องเดียวนะผมที่เราต้องตามข่าวไปเรื่อยๆแบบวันต่อวัน สำหรับเพลย์เมเกอร์วัย 27 ปีรายนี้ดีกรีทีมชาติโมร็อกโกเตรียมเป็นนักเตะของ chelsea หลังจบฤดูกาลนี้หลังทีมดังแห่งลอนดอนกับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมตกลงค่าตัวกันได้ที่ 40 ล้านยูโรเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับนะผมเป็นว่างานนี้ฮาคิมซีเยกนะฮะเตรียมนะผมมาอยู่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะผมเก็บข้าวของมาเป็นที่เรียบร้อยในช่วงเดือนกรกฎาคมเดี๋ยวเจอกันอย่างแน่นอนครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ชิรูขยายสัญญากับ chelsea ออกไปอีก1ปี ชิรูนะผมขยายสัญญากับ chelsea ออกไปอีก1ปีนะฮะเป็นข่าวดีจริงๆทำให้เขาจะอยู่ค้าแข้งในกรุงลอนดอนไปถึงปี 2021 กันเลยทีเดียว โดยทางสิงห์บลูนะผม chelsea ตัดสินใจขยายสัญญากับโอลิเวียชิลูออกไปอีก1ปีเป็นที่เรียบร้อยทำให้ดาวยิงจอมเก๋าแดนน้ำหอมวัย 33 ปีคนนี้จะอยู่ค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2021 กันเลย โดยชิรูนั้นย้ายจากอาร์เซนอลมาค้าแข่งกับ chelsea ในช่วงตลาดซื้อขายรอบ 2 ต้นปี 2018 แม้จะได้รับโอกาสลงสนามน้อยมากในฤดูกาลนี้แต่เขาตัดสินใจที่จะอยู่ค้าแข่งในกรุงลอนดอนต่อไปโดยดาวเตะวัย 33 ปีคนนี้ยิงไปทั้งหมด 39 ประตูจากการลงเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศส 97 นัดทำสถิติเป็นดาวยิงสูงสุดอันดับที่ 3 ของทัพตราไก่เป็นรองแค่มิเชล พราตินีที่ยิงไปทั้งหมด 41 ประตูและก็เชียรี่องลี 51 ประตูนั่นเองครับโอ้โหนะผม chelsea ของเรามีดาวดังขนาดนี้อย่าปล่อยเขาหลุดมือก็แล้วกันนะฮะเสียดายจริงๆเราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แข้งเป้าหมายเชลซีส่งสัญญาณย้ายทีมทาง ไอจี หลังลีกดัชยุติซีซั่น โดยทำเอาสาวกสิงห์สงครามเชลซีนะฮะสโมสรแห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษออกอาการดีด้าไปตามๆกันนะครับผมหลังแข้งเป้าหมายของพวกเขาส่งสัญญาณคล้ายบอกลาทีมทางอินสตาแกรมหลังเอเรดิวิชีเนเธอร์แลนด์ประกาศยุติการแข่งขัน โดยองเดรโอนาน่านะฮะจุดประกายข่าวลือเรื่องการย้ายไปเชลซีให้โหมกระพือขึ้นมาอีกครั้งหลังสัญญาณคล้ายบอกลาอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมหลังจากที่เอเรดิวิชีเนเธอร์แลนด์นะครับประกาศยุติการแข่งขันฟุตบอลลีกสูงสุดอย่างเป็นทางการก่อนกำหนดนะฮะโดยได้บทสรุปมาว่าไม่มีทีมใดคว้าแชมป์ไม่มีทีมใดตกชั้นและเลื่อนชั้นส่วนโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็ยูฟ่ายูโรปาลีกนั้นให้ยึดอันดับจากตารางคะแนนณปัจจุบันนั่นเองครับ โดยโอนาน่านะผมสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับให้กับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมและเจ้าตัวเองเขาก็ได้รับความสนใจจากทั้งอดีตทีมเก่าของบาร์เซโลนาเชลซีรวมทั้งท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยนายทวารรายนี้ก้าวขึ้นมาจากทีมเยาวชนของบาร์เซโลนาแต่ย้ายไปอาแจ็คตอนเป็นวัยรุ่นนะครับจากนั้นจึงสถาปนาตัวเองกลายเป็นมือกาวดาวรุ่งที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในโลกนี้และท่ามกลางข่าวลือเรื่องอนาคตกับอาแจ็คที่ไม่แน่นอนของเขาผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนคนนี้ยังไปเพิ่มเชื้อไฟแห่งข่าวลือให้โหมกระพืออีกรอบด้วยการโพสต์ข้อความบอกลาทางอินสตาแกรมหลังเอเดวิชีเนเธอร์แลนด์นั้นประกาศยุติการแข่งขันในฤดูกาลนี้นั่นเองครับ โดยเขาได้บอกว่าการเดินทางครั้งนี้จบลงด้วยสนามที่ว่างเปล่าเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและก็ความพึงพอใจขอบคุณสำหรับความรักและก็การสนับสนุนทั้งหมดครับ โดยแฟรงค์แลมพาร์ดกำลังมองหาผู้รักษาประตูชั้นแนวหน้ามาร่วมทีมอีกคนนะฮะเพื่อมาแย่งตำแหน่งเกปาอลิสวรากาที่ฟอร์มแกว่งในฤดูกาลนี้จนถูกดรอปในหลายนัดแต่ล่าสุดมีรายงานข่าวว่าบอร์ดบริหารยังลังเลนะฮะที่จะขายนายทวารมือหนึ่งของพวกเขาโดยตัวโอนาน่าเองยังเคยกล่าวมาว่าการย้ายไปเชลซีนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่เขาสนใจและเชื่อว่ามือกาววัย 4 ปีคนนี้อยากย้ายไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ซะมากกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์อีกต่างหาก ส่วนฮาคิมซีเยสนั้นเพื่อนร่วมทีมของโอนาน่านะฮะกำลังจะกลายเป็นนักเตะเชลซีแล้วทันทีที่พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้จบและแนวรุกนี้ก็พยายามโน้มน้าวใจให้แลมพาร์ดนั้นเซ็นสัญญาโอนาน่าเช่นกันโดยอาแจ็คตั้งราคามือกาวของพวกเขาไว้ที่35 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวนะผมเป็นว่างานนี้พ่อหนูนะผมบานาน่าคนนี้นะฮะจะย้ายมาที่เชลซีจริงไหมนะผมต้องรอดูคำแถลงการก่อนนะฮะว่าทางซีเอ็กนั้นสามารถกล่อมจิตใจของทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดนี้ได้ไหมนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ และนี่นะผมก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 26 เมษายน 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซีครับ